จะก้าวได้ตอนนี้มันเดินก้าวได้เลย
อ๋อก่อนก้าวไม่ได้นะ
เออก่อนนี้ก้าวไม่ได้
ก้าวขาซ้ายไม่ได้
คือก่อนนี้ผมจะบอกให้ฟังนะคือเดินนี้
แรงนะ
สมมติเดินขานี้ไปแล้วเนี่ย อย่างนี้มันจะต้องลากลากขานี้เข้ามาแล้วถึงจะก้าวขานี้ต่อ
อ๋อ
แล้วก็ลากขานี้เข้ามาถึงจะก้าวต่อได้ แต่ตอนนี้มันเดินอย่างนี้เดินไปได้เลยครับ
อ๋อ
แต่จะมีอาการเกร็งบ้างนิดหน่อย
แต่เกร็งนิดหน่อย
คือเดินคล่องขึ้นอ่ะเดินได้คล่องขึ้นเดินได้เร็วขึ้น
แล้วกินแค่ยี่สิบวัน
ไม่ต้องลากไม่ต้องลากเท้าแล้ว
ไม่ต้องลากเท้าให้เข้ามาคู่แล้ว
อ๋อ
แต่เดินมันเดินเดินแล้วมันจะต้องอย่างเงี้ยนะไปอย่างนี้แล้วก็ลากเข้ามาอย่างนี้ถึงจะก้าวขานี้ได้ แล้วก็ถึงจะลากอย่างนี้มาอีก
ตอนนี้เดินได้
แล้วก็ถึงจะมานี้ แล้วก็ถึงจะมานี้ แล้วถึงจะเดินได้
อืม
แต่แล้ว
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับเหนื่อยไม่เหนื่อย
ดีขึ้นเยอะ
แล้วจะไม่มีอาการรู้สึกเมื่อยไม่เหมือนก่อน
อืม
ก่อนนี้ตึงนะ ก่อนกินอันนี้จะตึงและจะหนัก ไม่อยากเดิน แต่ตอนนี้คือเดินคล่องขึ้น
ขาขา เยอะเลย ดีขึ้นเยอะกินยี่สิบวัน
แต่มันมาอย่างนี้คือ
ไม่หรอกเราแนะนำยาแล้วเขาดีขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือบอกตรงเลยคือ
เราก็
นั่ง
ธรรมดา
นั่ง
ธรรมดาไม่เก่งถึงขนาดนี้นะ นี่คือแบบว่าประมาท
เอามา
บอกตรงเลยคือประมาท
ธรรมดาเดินสบายๆนะ
บอกตรงๆเออธรรมดาเดินสบาย
เออนั่งกันนั่ง
ธรรมดาเดินสบาย